มีคนถามว่า ทำไมจะต้องทำอย่างนี้ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมตัดสินใจทำนั้นก็เพราะว่าอาจารย์ธวัชชัย จู่ๆก็แวะมาที่ออฟฟิศ แล้วก็มาเล่าเรื่องข้อเท็จจริงให้ฟังทางหลักวิทยาศาสตร์ อาจารย์ธวัชชัยสู้มาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วรวมทั้งคุณอัจฉริยะด้วย แต่อาจจะเป็นเพราะว่า แรงไม่พอก็เลยพึ่งแรงผม เรื่องของแตงโมก็ไม่ได้ต่างกับเรื่องของทนายตั้ม ทนายตั้มนี่คือ คุณอ้อย จตุพร ถูกฉ้อโกงไป แล้วก็มาแจ้งความที่สน.ปากช่อง ก็กลัวว่าจะโดนทนายตั้มใช้อำนาจอิทธิพลต่างๆก็ให้คนมาหาผมให้ผมช่วย แล้วก็ ช่วยมาตลอดจนกระทั่งวันนี้และที่ผมช่วยคุณอ้อยก็ด้วยเหตุผลข้อเดียว ผมต้องการให้คุณอ้อยได้รับความยุติธรรม จากกระบวนการยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมเราเนี่ย ฟังดูชื่อเสียงก็ดูมี ความหนักแน่น แต่ว่าในช่วงของความหนักแน่นนั้นมันมีช่องโหว่อยู่มาก ที่สำคัญคือข้าราชการโดยเฉพาะยิ่งตำรวจหรืออัยการ ชอบใช้ช่องโหว่นี้มาเอารัดเอาเปรียบ <coughs> ประชาชนทั่วไป นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เพิ่นผมเป็นคนที่ สื่อมวลชนรุ่นหลังๆอาจจะไม่รู้จักเท่าไหร่นักเพราะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน ผมเป็นคนบ้าระห่ำ นะฮะ แล้วผมเป็นโรคความดันทุรัง และผมเป็นโรคที่ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะผมคิดว่าความกลัวเนี่ยคือความเสื่อม จริงๆความกลัวความเสื่อม ก็เพราะว่าประเทศไทยมีคนกลัวมากจนเกินไป ไม่กล้าออกมาพูดความจริง ผมก็เลยชมเชยตัดสินใจ บอกอาจารย์ปานเทพเพราะอาจารย์ปานเทพเพิ่งจัดการเรื่องคุณอ้อยจบไปเรียบร้อย คุณอ้อยนี่ปรากฏว่าเรื่องตอนนี้ กำลังจะไปอัยการแล้ว แล้วอัยการสูงสุด บอกมาแล้วว่าจะสั่งฟ้องแน่นอน นะทนายตั้มจะต้องขึ้นศาล นะฮะ สี่คดี แล้วค่อยดูตามผลอีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์ปานเทพทำคุณอัจฉริยะทำแล้วก็ คุณ อาจารย์ธวัชชัยทำนั้น ผมรับทราบผมรับรู้และผมเกี่ยวข้องทุกเรื่อง ผมไม่ได้ปลีกตัวหนีเพราะว่าเรื่องบางเรื่อง ผมทำตัวเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างหลังแต่ว่า ถ้าเมื่อใดพวกเขาเนี่ยมีภัยเมื่อไหร่ผมจะออกไปข้างนอกแล้วไปสู้ให้ คุณณวัฒน์เป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสีย กึ่งกึ่งนิสัยคล้ายๆผมคือบ้าระห่ำเหมือนกัน แต่เป็นคนที่ ชอบเดิมพัน แต่สิ่งที่เขาเดิมพันคือเดิมพันในความถูกต้อง ถ้าเขาชนะเดิมพัน เขาก็ได้ชื่อเสียงถ้าเขาแพ้เดิมพันเขาไม่แคร์ เพราะผมเชื่อว่าเขาเชื่อในสิ่งที่เขาทำอยู่ ส่วนน้องๆหกคนนั้นเนี่ย เป็นคนสวยทุกคน แต่ไม่ได้สวยอย่างเดียว ไม่ต้องไหว้บ่อยนักมรู้ เป็นคนมีจิตใจงาม ความสวยเนี่ย ร่วงโรยแล้วก็ ร่วงรามาได้ แต่ถ้าความมีจิตใจงามแล้วเนี่ยมันไม่ร่วงโรย ความสวยวันหนึ่งข้างหน้าก็หายไป แต่ถ้าจิตใจงามยังอยู่เนี่ยมันจะทำให้ตัวเองสวย ตลอดไปยิ่งทั้งสวยทั้งจิตใจงาม ผมก็เลย ผมก็เลยคิดว่าผมควรจะเลี้ยงข้าวสักมือหนึ่ง ซึ่งตอบแทนความเสียสละเขาที่ทำให้กับสังคมไทยคนพวกนี้ไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น เขาเห็นว่าความยุติธรรมมันหายไป มันหายไป การตายของน้องแตงโมนั้นมันมีพิรุธมากมาย เป็นพิรุธซึ่งตอบไม่ได้ด้วย แม้กระทั่งที่ผมดีใจคือพวกนี้เขาจำลองเหตุการณ์ ตามคำให้การของคนบนเรือ แล้วเขาไม่ได้ฉีกนอกเหนือจากการคำให้การ เมื่อเขาจำลองไปแล้วว่าเอ้า มันไม่ได้เป็นไปตามเหตุการณ์ ที่ตำรวจสรุปหรือพวกเขาสรุปกัน ไม่ได้เป็นไป ที่สำคัญคืออาจารย์หมอธวัชชัย ถูกเรียกตัวให้เป็นพยาน เอาหลักฐานทางนิตยศาสตร์ไป แต่ปรากฏว่าโดนนายเดชาตัดอาจารย์ธวัชชัยออกเพราะว่าทำไมเพราะว่าถ้าอาจารย์ธวัชชัยขึ้นให้การแล้ว มันจะทำให้ข้อตกลงภายใน ระหว่างโจทย์ระหว่างโจทย์จำเลยจะตกลงด้วยเรื่องอะไรผลประโยชน์อะไรผมไม่รับทราบ จะทำให้คดีมันป่วน นี่คือคำพูดของนายเดชา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พิรุธมันมีเยอะแยะไปหมด นะพิรุธที่สำคัญที่สุดที่ผมเป็นคนพูดคนแรกกับอาจารย์ปานเทพ ผมบอกคดีคนตกน้ำเนี่ยต้องให้คนระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยมาแจ้งความมาคุมคดีเลยนะ มันออกจะผิดปกติมาก และเพื่อน อะไรก็ตามเนี่ย มันปฏิเสธวิทยาศาสตร์ไม่ได้ งั้นคนพวกนี้ใช้หลักวิทยาศาสตร์แล้วใช้ความจริงมาพิสูจน์ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เขาทำเพื่อให้เกิดความจริงขึ้นมา เอาละเขาอาจจะมีจิตใจสงสารน้องแตงโม แต่ถ้าเขาทำแล้วหลักการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์หลายอย่างแล้วมันพิสูจน์ว่า น้องแตงโมตกน้ำตาย ก็จบ ก็ตกน้ำตาย แต่เผอิญความจริงมันพิสูจน์ออกมาชัดเจนว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกน้ำตาย บาดแผลที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่ถูกถูกใบพัด มันถูกอาวุธมีคม ผมก็ถามว่าในฐานะที่ประชาชนทั่วๆไปที่รักความเป็นธรรมเนี่ย เขาก็ทนไม่ได้กับเรื่องนี้ นะฮะยิ่งผมเป็นสื่อมวลชนที่ตามหาความจริงมาตลอดชีวิตผมเนี่ยผมก็ทนไม่ได้ คุณณวัฒน์เป็นคนที่รักความเป็นธรรมก็ทนไม่ได้ น้องๆเขารู้เหตุการณ์ที่ต้องมาทำให้น้องแตงโมเรื่องนี้นี้เขาก็จิตใจงามก็ทนไม่ได้ เขาก็ขอเข้ามาร่วมโดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นรวมทั้งครูนิตาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรก็ตาม เราได้ทำดีที่สุดแล้ว และเราก็ต่อสู้ตอนนี้ยังไม่จบ เราก็จะรอเหตุการณ์ต่อไปว่าที่ ดี เอส ไอ ไปถึงแล้วเนี่ย ดี เอส ไอ สรุปแล้วจะมีปฏิกิริยายังไงแต่ที่แน่นอนที่สุด สิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้จากการทำงานของอาจารย์ปานเทพคุณณวัฒน์อาจารย์ธวัชชัยคุณอัจฉริยะและน้องๆเนี่ย มันได้สร้างกระแส เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของคนในโซเชียลเชื่อแล้วว่าน้องแตงโมไม่ได้ตายเพราะตกน้ำ ถึงแม้เขาจะแพ้ในทางกฎหมายเพราะมันทางตัน นะแต่ในทางจิตวิญญาณในทางคุณงามความดีพวกนี้ชนะไปแล้ว พวกนี้ชนะไปแล้ว นะฮะ ศาลไม่มีทางเลือกเพราะว่าศาลจะต้องพิจารณาคดีไปตามหลักฐานที่เขาเสนอไป ก็หลักฐานมันฮั้วกันแล้วเสนอไปอย่างนี้ศาลไม่มีทางเลือกศาลก็ต้องพิจารณาหลักฐานแล้วศาลค่อยตัดสินใจอีกทีนึงแต่ก็ต้องตั้งอยู่บนหลักฐานนั้น เพียงแต่ว่าหลักฐานใหม่นี้ที่เรามีอยู่เนี่ย เราจะต้องหาช่องทาง รื้อฟื้นคดีอาจจะไปในอีกมิติหนึ่งก็ได้ อีกมิติหนึ่งเลย ซึ่ง ซึ่งคุณอัจฉริยะก็ดำเนินการอีกมิติคือดำเนินการให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐ มาตราหนึ่งห้าเจ็ด ที่ประพฤติปฏิบัติไม่ชอบ
มาตราสองร้อย
นะฮะ นะฮะ
มาตราสองร้อยด้วย
มาตราสองร้อยด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่พวกนี้ทำ นะฮะ ผมธรรมดาแล้วผมไม่ค่อยจะอยากให้สัมภาษณ์เท่าไหร่พวกคุณก็รู้พวกคุณก็ พยายามหลายครั้งหลายเรื่องแต่ผมจะเป็นคนที่ถ้าผมไม่พูดก็ไม่พูดถ้าผมพูดแล้ว ผมก็พูดสุดซอย นะฮะผมต้องการที่จะแนะนำ และขอบคุณคุณณวัฒน์ ขอบคุณอาจารย์ปานเทพขอบคุณคุณอัจฉริยะขอบคุณอาจารย์ธวัชชัยขอบคุณ ทุกคนรวมทั้งขอบคุณ น้องๆที่เป็นมิสแกรนด์แล้วก็รวมทั้งครูนิตาด้วย ก็ขอบคุณในจิตใจที่ดีงาม และเป็นคนที่รักความเป็นธรรมนะครับ